มันมีเยอะแยะเลยเนี่ย
นั่นแหละพี่ขุดลงไปนั่นแหละพี่นั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวก็อมให้มันอย่างเก่า
มันเป็นยังครับเนี่ย ดู
อ้าวพี่ณรงค์ขุดอะไรให้เราดูครับ
ขุดมันเทศครับ
มันเทศ
ครับผม
พี่ณรงค์ปลูกเยอะไหมครับ
ปลูกเยอะเหมือนกันครับนี่2 ไร่กว่าครับ ทางนู้นอีก
นะครับ อ๋อนะครับ
ครับผม
ตอนนี้มันเทศของเราอายุเท่าไหร่ครับ
3 เดือนครับ
3 เดือนใช่ไหมครับ
ครับผม
โอ้โหหัวมาแล้วนะ
ครับผม
ครับ แล้วก็ต้องใหญ่ได้อีกถูกไหมครับ
ใหญ่ครับใหญ่ครับอันนี้มันมาถึงเวลาขุดมันได้ครับ มันต้อง
และแน่นอนครับใช้อะไรครับ
ใช้ 4Tree ปีนี้ผมลองใช้ 4Tree ช่วยครับ
ฉีดไปกี่ครั้ง
ฉีดไป2 ครั้งแล้วครับ
ทุกครั้งที่ฉีดเห็นการเปลี่ยนแปลงของมันเทศไหม
มันจะ เขียวกว่าของที่บัตรฉีดครับ
นะครับ ลักษณะของใบของต้นมันจะดีกว่า
ครับมันพันธุ์นี่มันทานต่อโรคน้อย มันเป็นมันเทศโรคแบบพอมี
ครับ โอเคนะครับ
ครับผม
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งชนิดพืชที่พี่ณรงค์จะต้องดูแล
ครับผม
นะครับ แล้วก็แน่นอนครับสิ่งที่ถืออยู่เอามาช่วย
ครับผมอันนี้ตัวช่วยครับช่วยได้ดีตัวครับ
<laughs> โอเคครับ ขอบคุณพี่ณรงค์บ้างครับ
ครับผม ครับผมครับผมสวัสดีครับ